ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ผมเกียรติแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 24 สิงหาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงสหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ครับลงสนามทั้งหมด 3 คู่ครับ และ 1 คู่เอกที่ยกมาวิเคราะห์วันนี้การพบกันระหว่างทีมอันดับ 1 สายตะวันออก Atlanta Dream ครับเกมนี้จะเจอกับทีมอันดับ 2 สายตะวันออกอย่างทีมแกร่ง New York ลิเบอร์ตี้แต่ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้ครับไปดูผลการแข่งขันในเกมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับโดยที่ Atlanta Dream ครับสามารถชนะทีมแกร่งแมวป่ามินเนโซตาลินส์ได้ด้วยสกอร์ 75-73 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นเป็นอลิชาเกรย์ 27 แต้ม 4 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์เสริมด้วยทางด้านเรียนฮาร์เวิร์ดครับ 16 แต้ม 4 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์สุดท้าย Atlanta Dream สามารถปิดเกมในบ้านได้อย่างสวยงามครับ ส่วนผลงานเกมล่าสุดของ New York ลิเบอร์ตี้ก็เรียกได้ว่าน่าผิดหวังครับเปิดบ้านแพ้กับทีมท้ายตารางอย่างชิคาโกสกายไป 85-91 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นเป็นทางด้านจอห์นเควลโจนส์ครับ 25 แต้ม 7 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์ ซาบิน่าโยเนสกูมี 16 แต้มเท่านั้นกับ 3 รีบาวด์ 2 แอสซิสต์สุดท้ายแพ้ไปแบบหักปากกาเซียนครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นตัวจริงวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเจ้าบ้านครับ Atlanta Dream ยังคงส่งอลิชาเกรย์ point guard กำลังฮอต top form จริงๆครับดวลกับซาบิน่าโยเนสกู อย่างไรก็ตามชื่อชั้นของซาบิน่าโยเนสกูถือว่าไม่เป็นรอง ชูติการมือยิง 3 แต้มเรียนฮาวเวิร์ดครับจะได้ดวลกับนาตาชาคราวครับซึ่งก็เป็นนักบาสหญิงฝีมือดีครับแต่อย่างไรก็ตามเทียบกันแล้วก็ยังสู้เรียนฮาวเวิร์ดไม่ได้ Small forward ทีฮิน่าพาวพาวครับวันนี้จะได้ดวลกับเลียวนี่ไฟบิชครับคู่นี้เป็นนักบาสหญิงที่อยู่ในระดับเกรดใกล้เคียงกันครับผมให้คะแนนเท่ากันในตำแหน่ง small forward ส่วนผู้เล่น power forward ชุดวงในนาสฮิลมอนจะได้ดวลกับสาวสวยซุปตาอย่างเอมม่าเมสแมนของทางด้าน New York ลิเบอร์ตี้คู่นี้ผมมองว่าเอมม่าเมสแมนดูดีกว่า เซนเตอร์คุมวงในครับวันนี้เดือดที่สุดก็น่าจะเป็นคู่นี้เบียนาโจนส์ครับดวลกับจอห์นเควลโจนส์นามสกุลเหมือนกันซะด้วยครับคู่นี้ผมให้คะแนนเกรดเท่ากันครับเก่งทั้งคู่ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมครับที่น่าจะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดย Atlanta Dream ในซีซั่นนี้ผลงานดีเหลือเชื่อครับเป็นอันดับ1สายตะวันออกชนะ 23 แพ้ 13 เกม ส่วนทีมแกร่งแชมป์เก่าอย่าง New York ลิเบอร์ตี้ครับทีมอันดับ 2 ในสายตะวันออกในซีซั่นนี้ ชนะ 22 แพ้ 14 เกมครับ สถิติของทั้ง2ทีมถือว่าใกล้เคียงกันมากเพราะฉะนั้นผลการแข่งขันในเกมนี้ครับก็สามารถเปลี่ยนอันดับได้เลยครับมีความสำคัญอย่างยิ่ง คัดเลือก star matchup มาดวลกันวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านแน่นอนเรียนฮาวเวิร์ดครับซีซั่นนี้ 16.5 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal 35 โดยเกมนี้จะได้ดวลกับระดับ 3 แต้มนะแม่นๆ อย่างซาบิน่าโยเนสกู ซีซั่นนี้ 19 แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 40%ครับ ถือว่าเป็นบาสถูกคู่จริงๆสำหรับคู่นี้ครับ ทัศนะจารย์เจในคู่นี้วิเคราะห์ยากพอสมควรสำหรับคู่นี้ครับ ด้วยชื่อชั้นก็ต้องบอกว่า New York ลิเบอร์ตี้ไม่เป็นรอง Atlanta ดรีมอยู่แล้วครับ แต่ผลงานในซีซั่นนี้ก็ต้องบอกว่าทีมเวิร์กของ Atlanta ดรีมครับมีองค์ประกอบเกมรุกเกมรับที่ลงตัวมากจริงๆครับ แล้วก็ในเกมที่เจอกับทีมใหญ่ๆครับก็มักจะทำได้ดีครับ วันนี้เล่นในบ้านทุกสำนักมองว่าเป็นต่อ 4.5 แต้มผมขอกัดฟันเลือกเจ้าบ้านชนะอีกเกม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ